Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 นะครับยูจิโอะมารอไปนิมนต์พระใส่บาตรกันแล้วนะครับ ไปกันไอ้เกลอนะฮะคิดถึงเพื่อนนะครับ วันนี้เอาเสื้อกันอินไทยครบรอบ 12 ปีมานะครับ ปีนี้กันอินไทยน่าจะครบรอบ 25 ปีนะครับ ถ้าเว็บยังเปิดอยู่นะครับ เช้านี้นะครับที่วัดไสมาใต้นะครับ มีตำรวจมาจัดงานนะฮะทำบุญด้วยนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ วัดไซมาใต้ท่าน้ำวัดไซมาใต้มันตื้อๆเลยนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงแรง เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ จากวัดไซมาใต้มุ่งหน้าสู่วัดไซมาเหนือนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ และมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ ครับ สว่างช้านะวันนี้ นิมนต์ครับท่านครับ นิมนต์ครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
ครับ ชื่นใจ
너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
จากวัดไซมาเหนือนะครับ ปั่นจักรยานเลาะแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มุ่งหน้าสู่วัดไซมาใต้นะครับ เดี๋ยวไปนิมนต์พระใส่บาตรเพิ่มเหมือนเคยนะครับ ต่างจังหวัดก็อย่างเงี้ยฮะพระน้อยนะครับ ถ้าจะใส่5รูปอาจจะต้องแบ่งไป2วัดอย่างต่ำนะครับ พี่เปียกมาแล้ว สวัสดีครับ <laughs> หลบก่อนหลวงพี่ให้น้องห่านเดินก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมใส่บาตรก่อนตรงไหน มันจะกัดให้น้องห่านเดินก่อนไหม จะได้ไม่ต้องพะวงหลัง แล้วเดี๋ยวมันจะกัดหรือเปล่า นิมนต์ครับ น้องห่าน
มันถูกขัง
อ๋อครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรณโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาปัฏฐันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ครับ
ชั่วโมง
ครับ ครับ
โอ้ย
เหนื่อย
เหนื่อย
วันนี้
ไม่ค่อยดีไม่
เหรอฮะ ใส่บาตรเลยไหมครับ รับบาตรเลยไหมครับหลวงพี่ครับนิมนต์ครับ
ไป
ครับมา นิมนต์ครับ ครับมา
อภิวาทนสีลิสส นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับไป มองหน้าป๊าอีกไม่มีนม ครับ บอสไปไหน พี่ครับนิมนต์รับบาตรด้วยครับ ใช่ นี่ก็ได้ครับ นิมนต์ด้วยครับ ครับ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ ครับ พูดหน่อยไม่ไหวมือไม้แข็งอะวันเนี้ย <laughs> มือไม้แข็ง <laughs> ครับ วันนี้นกเจียวจ้าวดีจังเลยนะ ฮะ นกเยอะจังเลย ไปครึ่งทางเนื้อส่งพระครึ่งทาง สวัสดีครับป้าจุกครับสวัสดีครับป้านิ่มครับคนสวยครับสวัสดีครับตา <laughs> ยังไม่ออกมาเลยเหรอครับคนสวย อนุโมทนาบุญครับ
อภิวาทนสีลิ สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุครับ
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살
เป็นคนนำ
모닝콜
ครับ
너와 시작하는 하루 마치 내 인 생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까?
คล้องวัดเพลง สวัสดีครับอนุโมทนาบุญครับ
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대 하게 만드는 걸.
อนุโมทนาบุญครับ
우리 오늘은 또 어떻게 지낼까?
อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับคุณป้าครับ
우린 너무 완벽 하게
โบ ท
모든 게 다 잘 맞아서 가끔만
สาธุครับพี่สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญครับพี่ชาย
날 떠
ใส่บาตรทุกวันเลย
쓸데없는 다른 걱정
สาธุครับ
생각하지 말기로 해. 오늘은 우리
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ
멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 길거리 음식 내일 그걸 먹으 러
สวัสดีครับคุณย่าครับ
너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 맘도 알 것 같아. 모두 다 너의 눈만 바라봐도 내 맘을 들킬 것 같아.
อนุโมทนาบุญครับ
너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼.
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อนุโมทนาบุญครับคุณย่าครับ
จ้าได้ด้วยกันเอา
วางท่อระบายนะครับ ซ้ายขวาเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> สวัสดีครับคนสวยเชิญครับ
สาธุ ดีครับ จ้า สาธุได้บุญด้วยกันลูก
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง
สาธุ
พลัง
สาธุสาธุ
ครับสวัสดี
ดีดีลูกไปบุญด้วยกันสวัสดีครับไปบุญด้วยกันลูก
อ้าวอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ชาย อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
สาธุครับรายนี้ใส่บาตรทุกวันเช่นกันครับแข็งแรงๆครับพี่ชาย <laughs> เรียกสิทธิ์พี่แล้วกัน
เน้นอย่าลืมก็ติดดาว
<laughs>
ไม่ได้ใจ
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
สวัสดีครับ
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พลัง
อนุโมทนาบุญด้วยครับพี่ชายไม่เจอนานเลย
오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까?
เดี๋ยวเขาจับหน่อยเขาจับลูกหมา
อภิวา
ทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง
ฝนไม่ตก
ไม่ตกฝุ่นด้วยเลย
ไม่ดื้อแล้วไม่ดื้อ
เอาน้ำไปหมาหลวงพี่ ตามมาจากวัดเลยเนี่ย ตามหลวงพี่มาหมาหลวงพี่
ออกกำลังกายเขานะ
มันเขาก็ชอบไงเขาไปทั่วหมาเขาไปทั่วเนี่ยเป็นบริการ สาธุครับอนุโมทนาบุญพี่เปียกพี่ต้อมครับ ครับ เอามันไม่กลัวเลยนะโบ๊ทเนี่ย มันตัวผู้ มันขี้เล่นจริงๆนะไอ้โบ๊ทนี่มันแหย่เข้าไปทั่วนะ แหย่เข้าไปทั่วโบ๊ท ตามพี่โบ๊ทไป พี่โบ๊ทหลบหน่อยพระเอกมา พี่โบ๊ทตามมาอีก มองตาใส่บาตรเสร็จแล้วลูกไปกรวดน้ำกันเดี๋ยวไปกรวดน้ำกัน ปีทัง เมยาตินางโหตุสุกิตาโหตุยาตโยขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์โตข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2568 ครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับเมื่อเช้าเมื่อคืนอยากจะบอกว่าหนาวมากเลยตี 3ตี 4นี่โอ้โหผมเปิดพัดลมนอนไม่ได้เปิดแอร์นะต้องหาผ้าห่มมาห่มหนาวนึกว่าหน้าหนาวนะฮะ เช้านี้อากาศดีมากๆเลยนะฮะนกเจ้าเจ้าเลยนะครับ เสียงดังดีไหมนกเพียบ <laughs> มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับนะฮะการบินไทยโดเมนน่าจะปี 2000 นะครับ 25 ปีการบินไทยครับถ้ายังอยู่นะคิดถึงแกนะมิ้น <laughs> พาเพื่อนๆมาจุดรับบุญนะครับมากราบหลวงพ่อใหญ่วัดไซม้าใต้กันครับใช่ครับวันอาทิตย์นะครับ พามาชม พระพุทธศรีราชเดโชชัยนะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ วัดไซมาใต้นะครับมาดูกันนี่ งดงามขนาดไหน สาธุสาธุ กราบหลวงพ่อใหญ่ครับ นี่ก็เป็น วิหารหลวงพ่อใหญ่นะครับ วัดไซมาใต้อายุกว่า700 ปีครับ สวยไหมครับนี่พามาชมความงดงามนะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดไซมาใต้อายุกว่า700 ปีครับแล้วก็หลวงปู่อินเทวดาอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดไซมาใต้ครับ บินได้เหรอไหนลูกไปไหนแล้ววะนั่น
เขาเรียกว่า
อ๋อนกกวักเหรอไก่นา
เขาเรียกว่าไก่นา
อ๋อลูกนกกวักเหรอบินได้ด้วยเหรอ
กวักบินได้โอ้นึกว่านี่เขานั่นแหละ อนุรักษ์นะ
ใช่ห้ามจับใช่ไหมสัตว์
ห้าม
นกอนุรักษ์
น่ารักเลย
ลูกนกกวักลูกนกกวัก เดินตักแตกตักแตก
ไม่ก็จริงกันเลย
เหรอ
แกงเกินขึ้นหม้ออร่อย
อ๋อเหรอลูกนกกวักนกกวักนกกวัก นกน้ำเนี่ยนกน้ำใช่ไหมแม่อยู่แถวนี้
6-7 ตัว เดียวนะ
เหรอ เนี่ย ลูก แม่ไปไหนนกกวักนกกวัก ยายบะกับลลิตครับลลิตกำลังไซส์ขนให้ยายบะนะครับยายบะเป็นพี่นะครับอายุน่าจะมากกว่าลลิตประมาณ3 ปีลลิตนี่เพิ่งจะเกิดวันที่10 ธันวาคมปี 67 ที่ผ่านมานี่เองนะครับยังไม่ขวบเลยนะครับ แต่ตัวโตมากนะครับ ตระกูล sun conure นะครับยายบะ ตัวล่างนะฮะด้านซ้ายสีเขียวนะฮะเป็นนก crimson conure ส่วนลลิตนี่เป็น จันเดย่านะครับคล้ายๆกับ sun conure นะครับแต่สังเกตจันเดย่าจะมีจุดแดงๆบ้างที่ ต้นปีกนะตรงแถวหัวไหล่จะมีจุดแดงๆสองจุดซ้ายขวาอันนี้จะเป็นลักษณะพิเศษของจันเดย่าครับ คู่นี้จับคู่แล้วนะฮะแหมพี่กับน้องรักกันรักกัน พ่อแม่ลูก เด็กมาส่งเด็กมาส่งกง
ยายบาเดินเข้าไป
เข้ากงแล้วเข้าไม่เข้าอีกเอา
ยายบาเข้าไป
เข้าไม่เข้า มีความสุขทุกคนทุกท่านครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ